สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวบุญ News ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันยุพาบัณฑิตพุทธิสกุลพร้อมทีมข่าวบุญ News ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญ News ได้ผ่านทาง Facebook Boonnews YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ ทางรายการมีธรรมะรวมถึงโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโยบทที่ว่า แหล่งที่พักพิงของใจ หลวงพ่อไม่อยากให้มนุษย์ตายฟรี หรืออยู่ไปวันๆ ไม่อยากให้มนุษย์มีชีวิตอยู่บนความทุกข์ทรมาน แม้เราไม่อาจหลีกเลี่ยงปัญหาหรือแรงกดดันต่างๆได้ แต่เราสามารถหาแหล่งที่พักพิงของใจได้ ภายในตัว ด้วยวิธีที่ง่าย ตรง ลัด ประหยัดสุด ประโยชน์สูง คือการทำสมาธิ โดยไม่ต้องลงทุน ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย คุณผู้ชมคะ และในปีนี้ก็เป็นปีที่ สามสิบห้า แล้วที่ทางวัดพระธรรมกาย ร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ได้จัดพิธีมุทิตาสการะ ผู้สอบได้เปรียญธรรม เก้า ประโยค เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกรูป และกว่าเปรียญธรรม เก้า ประโยคทุกท่านจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย หากแต่ท่านเหล่านี้ต้องใช้ความเพียรพยายามวิริยะอุตสาหะเป็นแรมปี และบางรูปก็ใช้เวลาถึง สิบเจ็ด ปีในการก้าวเดินบนเส้นทางแห่งการศึกษาพระบาลีที่ยาวไกล ล้วนเป็นไปเพื่อการค้นคว้าและท่องจำพุทธธรรมด้วยความมานะบากบั่น เต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังใจอันสูงยิ่ง และการสอบปริญญาธรรมไม่ได้จำกัดสอบเฉพาะพระภายในประเทศเท่านั้นค่ะ แต่ยังมีพระจากต่างประเทศที่ได้มาศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะนำไปใช้เป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เก็บไว้ในพระบาลีไปเผยแผ่ประกาศธรรมต่อไป และในช่วงนี้ทางบุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้ที่สอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยคในปีนี้ มาให้ทุกท่านได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมกันค่ะ
ภาษาบาลี ภาษาเพื่อสันติภาพโลก
ภาษาบาลี
ภาษาบาลี
ภาษาเพื่อสันติภาพโลก
ภาษาภาษาบาลี ภาษาเพื่อสันติภาพโลก
ภาษาบาลี ภาษาเพื่อสันติภาพโลก
การจบเรียนธรรมเก้าประโยคจะไม่เกิดประโยชน์เลย ถ้าสำเร็จแต่เพียงตัว เรียกได้ว่าการศึกษานั้นเป็นหมัน
แม้จะเป็นการศึกษา ที่พุทธบริษัทอาจจะดูว่าสูง แต่เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กน้อย ของพระสัทธรรมของพระองค์
สิบเจ็ดปีไม่มีท้อและถอย นี่คือประโยคเก้าที่รอมาสิบเจ็ดปี
บาลีภาษาชีวิต โลกได้ดื่มกินธรรมของพระสัมมา
เราในฐานะที่เป็นผู้ศึกษาพระปริยัติธรรมก็ได้ เพียงตั้งความหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะเป็นผู้ที่ ได้รับการถวายมุทิตาได้เดินเข้าสู่พิธีอย่างองอาจ และวันนี้ความฝันนั้นก็เป็นจริงได้มาเยือนวัดพระธรรมกายในฐานะผู้สอบผ่านเปรียญธรรมเก้าประโยค และจะได้ เข้ารับการถวายมุทิตาในพิธีที่ยิ่งใหญ่อลังการและสมเกียรติ การจัดการถวายมุทิตาในครั้งนี้ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างสำคัญยิ่ง เพราะว่าการเรียนภาษาบาลีเป็นการเรียนที่ยาก และต้องใช้ความพยายามอย่างมาก แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือกำลังใจ วันนี้วัดพระธรรมกายไม่ได้ให้แต่กำลังกาย แต่กำลังถวายกำลังใจแก่ผู้ศึกษา แม้แต่ผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ ท่านได้เห็นภาพนี้ออกไปท่านก็จะเกิดแรงบันดาลใจว่า เราศึกษาภาษาบาลีก็ยังมีผู้เห็นความสำคัญอยู่ และเมื่อ ประสบความสำเร็จแล้ว ท่านก็พร้อมที่จะถวายการสนับสนุน ถวายการอุปการะ ถวายการมุทิตาอย่างยิ่งใหญ่ ดังภาพที่ปรากฏในวันนี้ การจบเรียนธรรมเก้าประโยคจะไม่เกิดประโยชน์เลย ถ้าสำเร็จแต่เพียงตัว เรียกได้ว่าการศึกษานั้นเป็นหมัน แต่เมื่อใดก็ตามแต่ที่เรานำไปต่อยอด ประการหนึ่งคือนำไปสอน ลูกศิษย์ลูกหาที่กำลังศึกษาพระปริยัติธรรมอยู่ ประการที่สองคือพัฒนาต่อยอดสู่ญาติโยมนำคำสั่งสอนที่ได้ไปประกาศบอกธรรมแก่ญาติโยม สาม นำการศึกษานี้พัฒนาต่อยอดไปสู่การศึกษาโลก เมื่อนั้นการศึกษาบาลีของเราจะมีประโยชน์อย่างมาก
พระธรรมคำสอนของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยมีพื้นฐานหรือมีคัมภีร์มาจากภาษาบาลี การที่เราศึกษาภาษาบาลีก็เหมือนการที่เราจะได้ไปรู้ในพื้นฐาน เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าคำแปลที่เราเห็นทุกวันนี้มันถูกต้องตามตามที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสจริงๆ เราก็ต้องศึกษาภาษาบาลีเพื่อที่เราจะได้ไปวิเคราะห์ และก็วิจารณ์ได้ถูก แม้จะเป็นการศึกษา ที่พุทธบริษัทอาจจะดูว่าสูง แต่เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กน้อย ของพระสัทธรรมของพระองค์ เพราะว่าพระสัทธรรมของพระองค์นั้นยังมีอีกมาก ก็ต้องมีการศึกษาค้นคว้ากันไปตลอดชีวิต ตราบใดที่ยังเป็นเสขบุคคลอยู่ก็ยังต้องศึกษาจนกว่าเราจะบรรลุถึงความเป็นอเสขบุคคล ก็ถือว่าเราได้มาได้บันไดมาหนึ่งขั้น ก็ยังต้องพยายามศึกษาเพื่อที่จะรู้ในบันไดขั้นต่อๆไปอีก ไม่มีการศึกษาไหนง่าย การศึกษาทุกการศึกษายากหมด อยู่ที่ว่าเราจะให้ใจกับการศึกษานั้นเท่าไหร่เท่านั้นเอง ถ้าเราไม่เก่งเราก็ต้องขยัน ถ้าไม่มีการสนับสนุนจากญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาหรือพระผู้ใหญ่ การศึกษาพระบาลีก็อาจจะถดถอยลงไปกว่านี้ เพราะว่าการที่จะหากุลบุตรบวชในพระพุทธศาสนานั้นก็เป็นสิ่งที่ยากอยู่แล้ว และการที่กุลบุตรบวชมาแล้วจะมีกำลังใจในการที่จะเล่าเรียนได้ ก็ต้องอาศัยกิจกรรมเช่นนี้ ก็คือเมื่อมีผู้สอบผ่านสอบได้ ก็มีการร่วมแสดงมุทิตาสการะ ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาชื่นชมยินดี ในกุศลจิตกุศลเจตนาของอุบาสกอุบาสิกา และก็ ญาติโยมพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน
มันทำให้พระพุทธศาสนาในประเทศไทยเนี่ยเจริญมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการ ให้สนับสนุนพระภิกษุสามเณรที่เรียนภาษาบาลีในประเทศไทย โดยการสนับสนุนถวายเป็นไทยธรรม คือมีการจัดถวายมุทิตาสักการะของพระภิกษุสามเณรทุกปี อาตมาภาพก็แบบมีมีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก และเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นอีกแบบหนึ่ง แบบหนึ่งที่แบบสำคัญมากที่สุด อยากจะอยากจะให้ทั่วโลกได้เห็นว่าวัฒนธรรมของประเทศไทย โดยเฉพาะเป็นธรรมเนียมของ ชาวพุทธต้องทำแบบนี้ บวชมาแล้วเป็น ถือว่าเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ก็มีการเรียนการสอนที่เป็นธรรมะที่เป็น หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า คำว่ายากเนี่ยมันก็ มันก็ยากอยู่แล้ว ยิ่งถ้าอาตมาภาพเป็นเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็คือยิ่งยากเพิ่มไปอีก แต่ด้วยมานะอุตสาหะ ความภาคเพียรไม่ไม่ย่อท้อก็ ทำให้อาตมาได้บรรลุถึงฝั่ง หากว่าวันใดวันหนึ่งอาตมาไม่ได้อยู่ที่นี้อาตมาก็จะไปเผยแผ่อยู่ที่บ้านก็คือที่ประเทศกัมพูชา ก็คือใช้ทั้งภาษากัมพูชากับภาษาไทย
ดีใจที่ได้มาเห็นพระเยอะๆ แล้วก็ได้มารับ การถวายมุทิตาจากวัดพระธรรมกาย ซึ่งอาตมาชอบอยู่แล้ว แต่ก่อนนี้เคยพาเด็กมาแข่ง วิชาการก้าวหน้ามงคลสูตร มา สามสี่ ปีได้รับ รางวัลชมเชยอันดับหนึ่งของประเทศ แล้วก็ติดตามวัดนี้มาตลอด ในความรู้สึกน่ะที่ได้มาน่ะมันดีใจมาก ดีใจมาก แล้วก็อาตมาไม่ได้เรียนอย่างเดียว ทำงานเพื่อสังคมมากมาย สอนหนังสืออบรมนักเรียน อบรมนักศึกษา ตั้งแต่อนุบาลยันมหาวิทยาลัย การศึกษาเล่าเรียนพระบาลียาก ยาก ไม่ใช่ง่าย เราต้องทุ่มเทพลัง พลังทั้งพลังกายพลังใจ เออ อาตมาค่อนข้างที่จะดูหนังสือน้อย เพราะว่าเวลาดูหนังสือคือสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน หรือห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน นอกนั้นจะเป็นเวลาที่ทำงาน ตรวจการบ้าน เช็คงาน ต้องใช้ความเพียรเยอะ ความอดทนเยอะ ความขยันก็ต้องเยอะ คือทั้งสองอย่างเกินร้อยหมด ไม่มีความรู้สึกว่าเหนื่อย ถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้า ประโยคแปด แปด เก้าปี ประโยคปทเก้า สิบเจ็ดปี จึงบอกว่า สิบเจ็ด ปีแห่งความหวัง สิบเจ็ด ปีแห่งความสมหวัง สิบเจ็ด ปีแห่งความสมปรารถนา สิบเจ็ด ปีไม่มีท้อและถอย นี่คือประโยคเก้าที่รอมา สิบเจ็ด ปี
เมื่อผู้ใดได้ศึกษาภาษาบาลี สุดยอดเมธีผู้มีบุญใหญ่ไพศาลควรภาคภูมิใจ ตราบเท่าอนันตกาล มนุษย์เทวา เล่าขาน สาธุการโมทนา
คณะสงฆ์และญาติโยมจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พร้อมด้วยคณะสงฆ์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้เข้ากราบคารวะหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากเสร็จกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันสมาธิโลกแล้ว คณะสงฆ์จำนวน สิบห้า รูปและญาติโยม จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พร้อมด้วยคณะสงฆ์จำนวน เก้า รูป จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้เข้ากราบคารวะหลวงพ่อทัตตชีโว ณ อาสมบัณฑิตวัดพระธรรมกาย ซึ่งคณะสงฆ์จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประกอบด้วยที่ปรึกษาองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาว รองเจ้าคณะแขวงหลวงพระบาง รองเจ้าคณะแขวงสะหวันนะเขต รองเจ้าคณะแขวงสะหวันนะเขตรูปที่สอง และพระอาจารย์ใหญ่โรงเรียนปริยัติวัดผาโอ รวมทั้งหัวหน้ากรรมาธิการเผยแผ่ศีลธรรม เขตล้านช้าง หัวหน้ากรรมาธิการการศึกษาพระภิกษุสงฆ์ เขตพื้นที่ล้านช้าง รวมทั้งเจ้าอาวาสวัดต่างๆ ได้เข้ากราบคารวะหลวงพ่อทัตตชีโวในครั้งนี้ ในโอกาสนี้หลวงพ่อทัตตชีโวท่านได้เมตตาให้ธรรมะอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นแนวทางในการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา อย่างความประทับใจให้กับทางคณะสงฆ์และญาติโยมจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นอย่างมากค่ะ ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานล้านนาค่ะ
สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย
สำหรับพิธีกรรมภายในงานเมื่อพระอาจารย์บุญช่วย จันโทภาโส พร้อมด้วยคณะสงฆ์มาถึงศูนย์กลางพิธี สภาธรรมกายล้านนา ก็ได้นำสาธุชนทุกท่านร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรม ไปพร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกายผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ทุกๆต้นเดือน โดยได้น้อมนำภัตตาหารอันปราณีต น้อมถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในพระนิพพาน ซึ่งทางธุดงคสถานล้านนาก็ได้จัดภัตตาหารอันประณีต น้อมบูชาข้าวพระไปพร้อมกับศูนย์กลางพิธี จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงธุดงคสถานล้านนา โดยกัลยาณมิตรปราณีอารีมิตร เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน โดยนายแพทย์ภานุเมธและคุณกล้าตะวันศรีสว่าง ได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวาย พิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัย โดยคุณปีเตอร์ และคุณปาริชาติ แอนเดรส นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยารักษาโรค โดยกัลยาณมิตร ลักษณา เลาหชัย นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยนายแพทย์วัชระ และแพทย์หญิงอารีวรรณ สมหวังประเสริฐ นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ถวายดอกไม้ พานรัตนบุปผา และไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมทำบุญทอดผ้าป่า บุญบูชาข้าวพระ และทุกบุญกับธุดงคสถานล้านนา ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาท พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายได้จัดพิธีตัดปอยผม พิธีขอขมามอบบาตรและผ้าไตร ในโครงการอุปสมบทรุ่นเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คณะผู้ปกครองคณะญาติและสาธุชน ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีตัดปอยผม ในโครงการอุปสมบทรุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย โดยผู้ปกครองคณะญาติพร้อมด้วยสาธุชน ได้ตัดปอยผมให้กับธรรมทายาท ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งให้กับทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ได้เห็นบุตรหลานและคนในครอบครัวได้ตัดสินใจเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องดีงามและปลอดภัยให้กับชีวิต เป็นภาพอันงดงามกับบรรยากาศที่อบอุ่นของเหล่าผู้ปกครอง กัลยาณมิตรและธรรมทายาททุกท่าน จากนั้นเป็นพิธีขอขมาผู้ปกครอง ซึ่งนาคธรรมทายาทได้กราบผู้ปกครอง ก่อนที่ผู้แทนนาคธรรมทายาทจะได้กล่าวคำขอขมา พร้อมกันนี้คณะผู้ปกครองก็ได้มอบบาตรและผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาทด้วยความปิติ วันนี้นับเป็นอีกวันที่ผู้ปกครองรอคอย ที่จะเห็นบุตรหลานและคนในครอบครัว ได้บวชภายใต้ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ตอบแทนคุณบิดามารดา เป็นการสร้างมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ จากนั้นนาคธรรมทายาทได้เข้าพิธีบรรพชา และอุปสมบท ณ วัดร่องธาร โดยพระอุปัชฌาย์ให้โอวาทมูลกรรมฐาน แก่นาคธรรมทายาท เพื่อประคองจิตให้สูงขึ้นจากเพศฆราวาส เป็นสมณะผู้ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตรอันงดงาม พร้อมที่จะคล้องอังสะ เปลี่ยนผ้าห่มครองเป็นผ้ากาสาวพัสตร์ คือผ้าเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนา ผู้ถึงพร้อมด้วยสรณคมและศีลอันงดงาม เมื่อบรรพชาและอุปสมบทเรียบร้อยแล้ว ผู้ปกครองและสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยแด่พระใหม่ ด้วยความปลื้มปิติกันทุกคน โดยเฉพาะโยมพ่อโยมแม่ที่ได้เห็นบุตรหลานบวชในพระพุทธศาสนา ได้ศึกษาธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยค่ะ ภายในงานพระประหลัดสิริชัย ธานวโร ท่านประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายรูปหล่อพระประธาน โดยมีกัลยาณมิตรนงเยาว์ บุพเวศ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายดอกไม้บูชาพระประธาน โดยมีกัลยาณมิตรยุพิน กัลยาณมิตรดิเรก ธรรมปรีชา กัลยาณมิตรดารา กัลยาณมิตรประกิต สุภพิโรธ กัลยาณมิตรจิรวรรณ กัลยาณมิตรเดวิด กัลยาณมิตรเอมิลี่ และกัลยาณมิตรแอนนี่ จีนาพันธ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีก็ได้น้อมถวายดอกไม้ บูชาพระประธาน แด่ตัวแทนคณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัยในพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรม โดยประธานเอกคือกัลยาณมิตร นันทนาบุญเถลิงศักดิ์ พร้อมด้วยคณะ ประธานรองได้ร่วมประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ทั้งยังได้ร่วมกันอธิษฐานจิตจุดเทียนใจ ตามไฟเสียงหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายดอกไม้บูชาดวงแก้วและปิดแผ่นทอง ดวงแก้วเห็นแล้วรวย พิธีถวายสังฆทาน สองพัน วัด และ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดภาคใต้ และร่วมมุทิตาพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้เปรียญธรรม เก้า ประโยค เนื่องในวันสมาธิโลก นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญการศึกษา เพื่อเผยแผ่วิชาธรรมกาย พิธีถวายกองบุญยานพาหนะ พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช และพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด เดือนสิงหาคม บูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้ง สิบ คณะ และสาธุชนก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ส่วนทางด้านวัดพระธรรมกายดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ ภายในงานเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรปราณีแซ่ก๊วย กัลยาณมิตรม่วยลังแซ่ลี่ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรทวี กัลยาณมิตรเอ็นดู เขียวชะอ้อน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรอุเทนมาลีวัฒน์ กัลยาณมิตรรวินชินวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้งสามคณะ และสาธุชนก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ เช่นเดียวกันกับที่วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก ประเทศเดนมาร์ก ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายสู่ชาวท้องถิ่นค่ะ ลูกพระธรรมชาวเดนมาร์กและชาวไทย พร้อมด้วยบุตรหลานได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับลูกพระธรรมทั่วโลก เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ณ วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก ประเทศเดนมาร์ก โดยรับสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานีจีเบน พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระ เป็นขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมายาวนาน แม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงปรินิพพานแล้ว ยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธา อยากจะใส่บาตรพระพุทธองค์ จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรมาประดิษฐานไว้ บนโต๊ะหมู่บูชา แล้วนำภัตตาหารอันประณีต และดอกไม้ธูปเทียนมาถวายบูชา ประดุจพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ จากนั้นได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคี คือกัลยาณมิตรรัชดาพรอินโต และกัลยาณมิตรวิรงรองคลาวเส้น พร้อมกันนี้คณะประธานผ้าป่าก็ได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเติมเต็มกฐิน วัดพระธรรมกายโตเกียวและกฐินธรรมชัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยในช่วงเช้าลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายโตเกียวทุกท่าน ได้ร่วมกันสร้างมหาทานบารมี ด้วยการตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน แปด รูป เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ พร้อมทั้งได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พิธีอัญเชิญพระบรมธาตุมณีจักรพรรดิและรัตนมณีโชติรส จากนั้นได้ร่วมประกอบพิธีทอดผ้าป่าเติมเต็มกฐินวัดพระธรรมกายโตเกียว และกฐินธรรมชัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีถวายกองบุญบรรพชาอุปสมบท ชาวไทยญี่ปุ่น พิธีถวายกองบุญเข้าพรรษาและยารักษาโรค พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้รับฟังปกิณกธรรม เพิ่มเติมกำลังใจในการสร้างบารมีจากท่านประธานสงฆ์ ทั้งยังได้รับดวงแก้วสมปรารถนา เข้าร่วมโครงการเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลื้มปิติแก่ผู้มีบุญทุกท่านเป็นอย่างมาก ที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ทางบุญ News ก็มี สิบ อันดับท็อป สิบ ของการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกัน ไปติดตามกันว่ามีพื้นที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่หนึ่ง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สอง นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่สาม นครหลวงหก อันดับที่สี่ นครหลวงเก้า อันดับที่ห้า นครหลวงสิบหก อันดับที่หก นครหลวงสิบสอง อันดับที่เจ็ด นครหลวงสิบเอ็ด อันดับที่แปด นครหลวงเจ็ด อันดับที่เก้า แก้วภูธรหนึ่ง อันดับที่สิบ นครหลวงสิบ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่สอง จังหวัดอ่างทอง อันดับที่สาม จังหวัดสกลนคร อันดับที่สี่ จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ห้า จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่หก จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่เจ็ด จังหวัดชลบุรี อันดับที่แปด จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่เก้า จังหวัดบึงกาฬ และอันดับที่สิบ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และต่อไปเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนื่องในวันธรรมชัยด้วยยอดสวด ห้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นส องพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด จบ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวดแล้วส่งยอดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรท์เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีถวายคิลานเภสัชและอุปกรณ์การแพทย์ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่ง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย พิธีกรรมจะเริ่มต้นในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หก ค่ะ และอย่าลืมติดตามข่าวสารงานบุญของทางวัดพระธรรมกายผ่าน ไลน์ โอ เอ ได้ที่บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายที่ แอส ไซ ดัมมคายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ว่าวัดพระธรรมกาย หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BOON NEWS นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ขอปิดท้ายด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ทานาปรังนัตถิปฏิฏฐา การเผื่อแผ่แบ่งปันคือที่พึ่งของคนทุกข์ยาก สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ